ปลาสด ปลานิล ปลานิลเขาเรียกปลานิลใช่ไหม ยังสดมากอะเมื่อเช้ามันยังดิ้นอยู่เลย นี่มัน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 ไม่ดิ้นแหละ จะทอด ทอดแล้วก็ทำน้ำปลาหวาน ว่าอร่อยขนาดไหนปลาสดอย่างนี้มันก็อร่อยเด้อปลาปลาพวกนี้ ปลาน้ำจืดนี่อย่าให้แช่น้ำแข็งนะ ต้องเอาสดๆ ถ้าแช่น้ำแข็งแล้วแช่เย็นแล้วจะไม่อร่อย เนื้อจะไม่อร่อย มันไม่เหมือนปลาน้ำเค็ม ปลาน้ำจืดเพราะว่าเราไปแช่เย็นเก็บไว้เนื้อจะล่มอะไรอย่างเงี้ยรสชาติจะไม่ค่อยดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปทอดและทำน้ำปลาหวานกันจ้ะ ทอดปลานิลทำน้ำปลาหวานกัน วันนี้ทุกคนไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวไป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 ขอดเกล็ดขูดเกล็ดปลาก่อนนะจ๊ะทุกคน ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมทอดกันเลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโรยเกลืออะไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องต้องทำน้ำเป็นน้ำปลาหวาน เป็นน้ำปลาหวาน กินกับน้ำปลาหวาน ข้าวสวยร้อนๆนะเด้อแซ่บหลาย ทอดเลยจ้า แก๊สมันไม่สม่ำเสมอ ฝั่งนู้นมันขึ้นแรงกว่านี้ขึ้นช้า ขึ้นขึ้นไว แก๊สนี่ถ้าว่าน้ำน้ำเราเวลาเราทำกับข้าวแล้วน้ำย้อยลงหรือว่าไอ้พวก แกงล้นอะไรหัวแก๊สเสียหมดเลยจ้ะ ตอนหลังมันจะขึ้นไม่สม่ำเสมอแล้ว แก๊สแก๊สหัวเร่งนะจ้าเปลืองแก๊สมากตัวเนี้ย เอารอบเร็วกันจ้ะ เอารอบเร็วกันจ้า เนี่ยถ้าปลาสดแล้วเวลาทอดอะเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ที่เรารอยบ้างอะมันจะเป็นแบบขยายตัวออกอะจ้ะ แต่ถ้าปลาไม่สดจะไม่ขยายตัวอย่างนี้นะ นี่ถือว่าปลาสดมา ชาวบ้านไปตกมาจ้ะ ได้แล้วจ้า เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว น่าทานมากเลย เสร็จแล้วเธอจ้า เดี๋ยวไปทำน้ำปลาหวานกันเลย ปลาปลาทอดเสร็จแล้ว น่ากินไหม เนี่ยจ้า เดี๋ยวทำน้ำปลาหวานจ้ะ น้ำปลา ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำปลา ใส่หอมซอย ใส่พริกซอย พริกเยอะหน่อย แล้วใส่น้ำส้มจี๊ด แค่นี้ก็เด็ดสลัดตีแล้วเธอ แค่นี้ก็ร้อยเลยร้อยแรงแหลงไรแล้วเธอ กินข้าวหมดหม้อแล้วจ้า เนี่ยกับข้าวทำง่ายๆ ทำตามที่เราชอบอะเธอ ชอบอันไหนทำอย่างนั้นเลยจ้า เอาสีเอาสีสันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่เลยจ้า ปลานิลทอดน้ำปลาหวาน ทำน้ำปลาหวานหวานนะเปรี้ยวๆหวานหวานแต่ต้องใส่ส้มจี๊ดนะ มันจะเข้า ถ้ามะนาวจะไม่ค่อยอร่อย เสร็จแล้วเมนูสำหรับวันนี้ ปลานิลทอดน้ำปลาหวานจ้ะ ของสาอาหารใต้ น้ำปลาหวานนี่แล้วแต่นะ ฉันก็ทำแบบสดๆแบบไม่ต้องเคี่ยว เพราะฉันชอบกินอย่างนี้ ฉันก็ทำอย่างนี้ แต่ถ้าคนที่ชอบแบบเคี่ยวเป็นน้ำปลาหวานสะเดาอย่างนู้นก็ได้ แต่ฉันชอบทานอย่างนี้มากกว่าแบบสดๆ ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ มาชมเมนูรสมาชมเมนูร้อยๆกันพวกเธอร้อยแรงแรงไหลขอบคุณมากๆนะคะ